พ่อบ่ปิดจมูกกลิ่นแรงๆ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ เฉพาะตรงนั่งว่าซั้น ยายอ้ออัปเดต วันๆ ก็กลุกกลุกเกลียเกลียอยู่แถวนี้เลยจ้า จ้า เก็บเหรียญ <laughs> โมดิฟาย โมดิฟายที่วาง ซี หาแนวเฮ็ดค่ะ ให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ บ่ทันได้แล้วจ้ะ รถพ่วง ยายอ้อว่าจะหัดลองขับจักเทื่ออยู่ <laughs> วันๆ ก็กลุกกลุกเกลียเกลียอยู่แถวนี้เลยจ้า จ้า อ๋อจ้า ตานมรอบนี้ก็คือทาสีแลกเกอร์ใหม่ที่ พระเอกหางานทำอีกแล้ว ทันได้ต่อเติมแล้ว ทันได้ต่อเติมแล้วจ้า ตอนนี้สีนี่จะทาใหม่บ่นี่ จะเงาวาบ เงาวาบ พ่อบ่ปิดจมูกกลิ่นแรงๆ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ เพิ่นหาแนวเฮ็ดเนาะจ้า <laughs> ไม่ค่อยจะเห่อค่ะ ไม่ค่อยจะค่ะ จ้า หาแนวเฮ็ดเนาะจ้า จักซีซีนะพ่อ รถคันนี้ 800 ซี สีนี่จะทาใหม่บ่นี่ จะเงาวาบ เงาวาบ อ๋อจ้า ตานมรอบนี้ก็คือทาสีแลกเกอร์ใหม่ที่เงาวับเลยครับ ขัด ขัดแล้วก็มาทำเนาะจ้ะ เงาวับ รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง เฉพาะตรงนั่งว่าซั้น ยายอ้ออัปเดต เงาวับเลยครับ ขัด ขัดแล้วก็มาทำเนาะจ้ะ เงาวับ รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง เก็บเหรียญ <laughs> โมนิฟายที่วาง ทุกที่คือพื้นที่ใช้สอย จ้ะ ซี หาแนวเห็ดค่ะ สีนี่จะท้าไหมบ่นี่ จะเงาวาบ เงาวาบ จากซีซีนะพอรถคันนี้800ซีกา ท้าแรกเกอร์ ใส่รถพ่วง วันๆกับกลุกกลุกเกลียเกลียอยู่แถวนี้เลยจ้า จ้า ทุกที่คือพื้นที่ใช้สอย จ้า สีนี่จะท้าไหมบ่นี่ จะเงาวาบ เงาวาบ ให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ บ่ทันได้แล้วจะลดพ่วง ยายออกว่าจะหัดร้องขับจากเทียอยู่ <laughs> ตังของรถพ่วงเนาะจ้ะ แค่นี้จ้าเดี๋ยวเจอกับยายออกมักมวนไม่คลิปหน้าจ้ะหวัดดีจ้าบ๊ายบาย พระเอกหางานทำอีกแล้ว ท่านได้ต่อเติมแล้วท่านได้ต่อเติมแล้วจ้ะ ตอนนี้ พ่อบ่ปิดจมูกกินแรงแรง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะเอาวับเลยครับ ขัดขัดแล้วก็มาทำเนาะจ้ะ เงาวับ พ่อบ่ปิดจมูกกินแรงแรง จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ ส่วนตรงนี้เราก็มาเฮ็ดเป็นโมนิฟาย เก็บยังเราก็บ่รู้ <laughs> อีซี หาแนวเฮ็ดค่ะ ให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ บ่ทันได้แล้วจะรถพ่วง ยายอ้อว่าจะหัดลองขับจักเทื่ออยู่ <laughs> สีนี่จะทาใหม่บ่นี่ จะเงาวาบ เงาวาบ นี่กะ ทาแลกเกอร์ ใส่รถพ่วง วันๆ ก็กลุกกลุกเกลียเกลียอยู่แถวนี้เลยจ้า จ้า ส่วนตรงนี้เราก็มาเฮ็ดเป็นโมนิฟาย เก็บหยังเราก็บ่รู้ <laughs> เก็บเหรียญ <laughs> โมนิฟาย โมนิฟายที่วาง ให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ บ่ทันได้แล้วจะรถพ่วง ยายอ้อว่าจะหัดลองขับจักเทื่ออยู่ <laughs> เฉพาะตรงนั่งว่าซั้น ยายอ้ออัปเดต เก็บเหรียญ <laughs> โมนิฟาย โมนิฟายที่วาง นี่กะ ทาแลกเกอร์ ใส่รถพ่วง วันๆ ก็กลุกกลุกเกลียเกลียอยู่แถวนี้เลยจ้า จ้า รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง รถซื้อแกงจะไม่แรงได้ยังไง ปีซี หาแนวเฮ็ดค่ะ พระเอกหางานทำอีกแล้ว ทันได้ต่อเติมแล้ว ทันได้ต่อเติมแล้วจ้ะ ตอนนี้ เฉพาะตรงนั่งว่าซั้น ยายอ้ออัปเดต ส่วนตรงนี้เราก็มาเฮ็ดเป็นโมนิฟาย เก็บหยังเราก็บ่รู้ <laughs> อ๋อจ้ะ ตานมรอบนี้ก็คือทาสีแลกเกอร์ใหม่ที่นี่กะ ทาแลกเกอร์ ใส่รถพ่วง พระเอกขยันจ้ะ ทาแลกเกอร์ นี่กะทาแลกเกอร์ ใส่รถพ่วง จักซีซีนะพ่อ รถคันนี้ 800 ซี พระเอกขยันจ้ะ ทาแลกเกอร์ ทุกที่คือพื้นที่ใช้สอยจ้ะ พระเอกขยันจ้ะ ทาแลกเกอร์ เก็บเหรียญ <laughs> โมดิฟาย โมดิฟายที่วาง อ๋อจ้ะ ตานมรอบนี้ก็คือทาสีแลกเกอร์ใหม่ที่นี่กะทาแลกเกอร์ ใส่รถพ่วง